สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามีทริปการเก็บ aegis จาก Roshan level 1มาฝาก เราต้องมี 2 คนที่ช่วยกัน 1 ต้องมีตัวยูซ่า2 Skeleton King หรือ Wraith King จึง พอเริ่มมาครับซื้อของ โล่ กับขวดยา Wraith King ก็จะซื้อเหมือนกันครับ โล่กับขวดยาเพื่อไปการ tank skill ที่ต้องอัพครับ คือ skill 3 มันคือการ stack damage ไปเรื่อยๆ ตอนการตี 1 ครั้ง ก็อัพไป ส่วน Wraith King ก็นี่ฮะ อัพ skill ดูดเลือด 15% ออร่า มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งฮะ การเริ่มเก็บ Aegis level 1 ปัญหาคือ rune แรกเวลาเกิดนะฮะ คนมันจะมารออกัน ฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถเข้าไปได้เพราะคนมันจะรู้ เราต้องทำกันแบบแยบยลมาก เราต้องหนีทำเป็นว่าเราเหมือนไปฟาร์ม แล้วค่อยเดินกลับมา นี่ไอ้นี่เหมือนจะรู้ฮะเหมือนจะรู้ พอเข้าไปแล้วเราค่อยเข้าไป
ไปลุยเอ้าตี
เริ่มต้นโดยการ Wraith King เข้าไปแทงครับโจมตีแล้วเราก็ตีเราก็ตี เราก็ตีตี stack ไปเรื่อยฮะตอนนี้มันก็จะขึ้นเห็นไหม มันฆ่าไม่ทัน พอเลือด Wraith King หมดปุ๊บก็ต้องหันกลับไปเติมฮะแล้วเราก็ตีอย่างนี้แล้วสลับกัน รอเลือดเต็มเลยก็ได้ ตีไปตีไป แล้วก็เติมเลือดอีก โอ้ติดสแตน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตบหัวกูบ่อยจังอ่ะ
ออกไปเดี๋ยวเติมให้ อะไรนะ
เพราะมันตบหัวบ่อยดิ
อ๋อแล้วมันรู้แล้ว มันรู้แล้วเก็บทันเรียบร้อยฮะนี่ก็ได้แล้ว stun ได้ไหม stun เอาไม่ได้นี่หว่าไม่มี skill เอามีไว้ มาซ่าเหรอฮะซ่าถึงที่อ่ะเขากำลังทำคลิปเก็บ Aegis level 1กันอยู่ ท่านี้ฮะเรียบร้อย
ชีวิตมีค่าไอ้หน้าขน
<laughs> ก็จะได้เลเวล3เลเวล4กันมาเลยทีเดียวคุ้มอยู่เหมือนกัน ท่านี้ก็จะได้ Aegis อย่างที่ต้องการครับเลเวล1ภายในแค่นาที2นาทีขอบคุณที่รับชมครับผมฝากแชร์ด้วยบ๊ายบายกิ๊กกิ้ว